ผมนายสวิน ศรีแพง ได้รับแต่งตั้งเป็นเจ้าภาพเออเป็น เป็นเจ้าจ้ำ ดอนปู่ตาบ้านดอนข้าวหลามและก็ภายในตำบลก้านเหลืองก็มีห้าหกหมู่บ้านมาเข้ามาร่วม ประเพณี ถึงเดือนหกทุกปี เดือนหกวันที่เดือนหก ก็พี่น้องชาวตำบลก้านเหลืองมีหมู่ หมู่สองบ้านจอมศรีหมู่สิบสามบ้านจอมศรีและก็หมู่ หนึ่งบ้านหนองเคน หมู่ห้าบ้านดอนทนน้อยหมู่หกบ้านดอนทนน้อยและหมู่ หมู่สี่บ้าน บ้านบอนนะ หมู่สี่บ้านบอน หมู่สิบบ้านดอนข้าวหลามก็มาร่วม เลี้ยงดอนเจ้าปู่บ้านดอนข้าวหลาม ทุกปี ครับ
รวมแล้วจากบ้าน
รวมรวมแล้วก็ห้าหกหมู่บ้านมาร่วมในงาน
กิจกรรมของงานชาวดอนหลามที่ทำอะไรมั่ง
ดอนข้าวหลาม เป็นลูกหลานชาวตำบลก้านเหลือง ที่ผมได้กล่าวนามานี่
เป็นเป็นเผ่าอะไร
เผ่า
กะเลิงหรือย่อ
เผ่าย่อเผ่าย่อ
อ๋อย่อเหมือนกัมพี
แต่การแต่งงานนี่เขาเขาจะมา จำ ให้เจ้าปู่ได้รับทราบและกับผมได้ ทำการและก็แจ้งให้ปู่ได้รู้ได้ทราบว่า ไอ้คนนี้แต่งงานอยู่ที่นี่ ว่าร่วมเป็น ลูก บ้านของเจ้าปู่ และก็ถึง เดือนสิบสอง ทำ นาเสร็จแล้วก็ได้มาเลี้ยงพากันมาเลี้ยงเจ้าปู่อีกครั้งหนึ่ง ประมาณเดือน สิบสองและก็แรม สี่ค่ำ ทุกปี
ว่าปีหนึ่งทำสองครั้ง
ครับปีหนึ่งทำสองครั้ง มาร่วมในงาน มาเลี้ยงปู่ตา ว่า ทุกคนก็ พากันนับถือ ปู่ตาบ้านดอนข้าวหลามเนี่ยเป็นที่ยึดเหนี่ยว และก็อนุรักษ์ ขนบธรรมเนียมประเพณี ในหมู่บ้านดอนข้าวหลามครับ
แล้ว กำหนดงานนี่กำหนดตายตัวไหมหรือว่าแล้วแต่สะดวก
แล้วแต่สะดวกครับแล้วแต่สะดวกแต่แต่เน้น ถึงเดือนหกเดือนหก สี่ค่ำเนี่ยเราต้องทำ
เดือนที่หกสี่ค่ำนี่กำหนดตายตัวเลยต้องทำ
ครับ ตัว และก็ เดือนสิบสองหลังจากเก็บเกี่ยวแล้ว ก็ต้องทำ
ถ้าไม่ถูกต้องให้ฝนตกตามฤดูกาล
ทำทุกปี เพราะว่าประเพณีประเพณีเราสืบทอดกันมาแต่ปู่ย่าตายาย มาตั้งแต่ ละบรรบรรพบุรุษ สืบกันมาตลอด ดังนั้นก็ ลูกหลานชาวตำบลก้านเหลืองของเรานี่ ร่วมกันทุกปี มาทุกบ้านที่ผมได้เอ่ยนามมานี่ ขอบคุณครับ